ครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะครับกำลังอยากจะได้รถตู้ไปทำกินนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาในคลิปกันแบบแนวแออัดอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่สามารถนะครับ ขับรถคันนี้ออกไปถ่ายให้พี่ๆได้ดูกันแบบ มุมสวยๆได้นะครับ วันนี้ก็คือมากันในแบบมุมอับชื้นนิดนึงนะครับ พอดีเนื่องจากนะอย่างที่เห็นเลย นะครับนะ ติดรถทุกมุมเลยนะครับนะ ทั้งซ้ายและขวาและรถตู้ก็เติมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้กำลังฮิตฮอตกันเลยนะครับ รถตู้นะครับ มาเยอะเลย นะครับ เติมมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะ วันนี้ก็คือมีคันนี้มาแนะนำให้คุณพี่ได้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับ พอดีคันนี้ราคาไม่แรงแล้วนะครับ ก็เลยมานะครับ แนะนำให้พี่ได้รับชมกัน คันนี้ทะเบียนฮอนฮูสบฤษีนะครับ เก้าศูนย์สองสอง นะครับ ชมหน้ากันดั้มสวยๆแบบนี้นะครับ เป็น Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับนะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไมล์แสนห้า ราคา เจ็ดสามเก้า นะครับ ฟังไม่ผิดนะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นเอง สุดคุ้มเลยคันนี้นะครับนะ ราคาร้าวร้าวร้อนร้อนแบบนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับ นี่ เดี๋ยวพามารับชมกันก่อนเลย นะครับ ไฟหน้า multi-reflector สวยใสนะครับ หน้าเลนสวยๆ เงาเงาแบบนี้นะครับ เดิม standard โรงงานแน่นอน มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะครับ สี warm white นะครับ สวยๆ แจ่มๆ กระจังหน้านะครับ โครเมียมนะครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่ตามสไตล์โฉมปี สิบเจ็ด เขานะครับ สวยๆ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ขีดข่วนถลอกปอกเปิกไม่มีสภาพยังสวยๆกริบๆนะครับ เดี๋ยวกระโดดให้ดูฝั่งนู้นนิดนึง นะครับ สีสันผิวผิวแบบนี้เลย นะครับ ไฟสั่งอ่าไฟฝั่งขวาสภาพสวยครับ สวยงามแน่นอนรับประกันได้นะครับ multi-reflector ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกสวยๆ ใสๆ กระจกมองข้าง พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า นี่สภาพกริบนะครับนะ ใครสนใจมาดูรถนะ รีบมาดูได้เลย เดี๋ยวผมพาเดินเลือกนะ รถตู้มีเยอะมาก ไม่ต้องห่วงนะครับนะ เดินกัน เดินเลือกกันอย่างจุใจอย่างแน่นอนนะครับ รถตู้ นะครับ นี่ มาดูกันต่อครับ นี่ด้านข้างนะครับ ช่องไฟต่างๆนะครับ ครบประตูไม่มีตกนะครับ ทุกอย่างเดิมๆ standard จากโรงงานเลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวเอากุญแจก่อน นี่นะครับกุญแจก็เป็นลักษณะประมาณนี้ อ่า นะครับ โอเค มาว่ากันที่โครงสร้างด้านในกันบ้างนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะ เดิม standard โรงงานนะครับ วันนี้รีวิวกันแบบตากแดดเลย อาจจะมีแสงนะฮะรบกวนนะครับ พี่ๆบ้างนะ ขออภัยบ้าง ขออภัยด้วยนะ ในบางมุมกล้องนะ ถ้ามาเห็นเป็นขาวๆวอกๆนะ พอดีแดด นั่นเอง มันกบ มันกระทบขึ้นมานะครับ คอนโซลด้านหน้าครับ สภาพสวยใสนะครับนะกริบๆแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับขีดข่วนถลอกปอกเปิกให้ได้เห็นนะครับ ใช้งานยาวๆ มีตำหนิก็แค่น็อต ปกติแค่นี้เองนะครับ รูน็อตนะครับ อ่า มีตำหนิผมก็ให้รับชมนะครับนะ จริงใจแก่กันแบบนี้เลยนะครับนะ ใจใจนะครับนะ แฟร์ๆนะครับ ที่วางเก็บของสัมภาระกว้างขวางนี่ครับ ประมาณนี้คู่มงคู่มืออยู่ครบเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุก หนึ่งหมื่น กิโลสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับนะทุกคันนะครับของเรานะครับสภาพนะครับคัดแล้วคัดอีกถึงสามบริษัทนะครับนะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะได้รถย้อมแมวไม่มีทางแน่นอนเพชรยนต์ ยี่สิบสี่ ปีตรงนี้ไม่ทำให้เสียชื่อเสียงไม่ทำให้เสียประวัติอย่างแน่นอนนะครับผม มาต่อมามาต่อกันเลยนะครับนะนี่ ห้องผู้โดยสารนะครับ นี่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวให้ญาติให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อน นะครับตั้งแต่หน้าจนมาถึงหลังนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงาน standard แน่นอนอยู่แล้วนะครับนะนี่ รับประกันได้นะครับนะทุกโฉมทุกตัวนะครับ ตรงไหนผมเร็วไปพี่ๆกดซูมหยุดนะครับผมกดหยุดกดซูมดูได้เลยนะครับหยุดดูได้เลยนะถูกใจสนใจก็ให้พี่ๆนะครับให้พ่อแม่นะครับรับชมนะครับแชร์คลิปวิดีโอส่งต่อด้วยกันได้นะครับนะ นะครับนี่ มาดูเบาะภายในกัน <coughs> คันนี้จะเป็นได้เป็นเบาะผ้านะครับสี่แถวนะครับเอาไว้ทำกินได้เลยนะครับสวยๆหรือจะไปเมนไป modify built in นะครับ ดี ไอ วาย ขึ้นมาทำเป็นแบบแนว วี ไอ พี ติดตั้งเครื่องเสียง นะครับไม่ว่ากันนะครับอยู่ที่เรานะครับตัดต่อเติมแต่งกันได้นะครับ เชิญเลยนะครับนะแต่มาซื้อกับผมเดี๋ยวผมคัดรถสวยๆไว้ให้เอาไปทำดีกว่านะครับดีกว่าเอารถ ที่ ไม่มั่นใจนะครับนะ เอออันนี้ดีกว่านะครับแหล่งซื้อนะครับที่มาสามารถตรวจสอบได้นะครับมีประวัติชัดเจนนะครับไม่ใช่เป็นรถธรรมดาเป็นรถเต็นท์ทั่วไปนะครับอันนี้ของเราเป็นจดในนามบริษัทนะครับทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้นะครับอันนี้คือจบไป ภายทางด้านผู้ห้องผู้โดยสารนะครับวันนี้อาจจะพูดติดติดติดอ่างบ้างนะครับลิ้นแข็งๆบ้างขออภัย นะครับขออภัยจริงๆนะครับนะ แวะดูล้อยางนะครับได้ยางปีอะไรไปนี่ดอกยางท่วมๆอยู่นะครับอันนี้ผมถอยสุดแล้วนะมันเห็นได้ประมาณนี้ขออภัยจริงๆนะครับเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับนะสองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบขอบสิบห้านั่นเอง นะครับนี่ยางปียี่สิบเอ็ด นะครับสัปดาห์ที่สามสิบสอง นะครับนี่ ดอกยังลึกๆท่วมๆอยู่นะครับผม เนื่องจากรีวิวกลางแดดนะครับโทรศัพท์ร้อนอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับอันนี้ขอโทษจริงๆขออภัยจริงเดี๋ยวจะกระโดดไปนั่งในตัวรถแหละนะครับนะสงสารโทรศัพท์มือถือกระจกอ่า ในเรื่องเกี่ยวกับตัวไฟ เดิมโรงงาน standard แน่นอนนะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบๆจบๆแบบนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวกระโดดไปนั่งในตัวรถดีกว่านะครับกล้องเริ่มสะดุดสะดุดสั่นๆแล้ว นะครับเดี๋ยวพี่ๆดูแล้วจะไม่ smooth กัน นะครับ มา ขออนุญาตกระโดดไปสตาร์ทเลยแล้วกันนะ อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา และเวลา เปิดแอร์ก่อนนะครับ อ่า ลองกันสดๆแบบนี้เลย นะครับ มีเท่าไหร่เปิดให้หมดใส่ให้หมด นะครับเลขไมล์ เห็นหรือเปล่า หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับนะไมล์เดิมไมล์แท้ไม่มีการกอไมล์นะครับของเราแท้เดิม standard โรงงานแน่นอน นะครับอ่า อันนี้ผมถ่ายแบบเอามือป้องนะถ้าไม่เอามือป้องเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นขาวๆนะครับพอดีแดดแดดมันเข้ามานั่นเอง นะครับเนี่ย ต้องเอามือบังกล้องนิดนึงนะครับนี่ สวยใสแน่นอนนะเก็บๆนะครับหากใครสนใจใครมองหาอยู่ นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับกับรถตู้ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ราคา เจ็ดสามเก้า นะครับ เจ็ดสามเก้า นะครับนะนี่ นะครับหรือว่ามาดูรถนะครับไม่จำเป็นต้องคันนี้ก็ได้นะครับรถตู้มีให้เลือกสรรกันเยอะแยะนะครับนะเดินเลือกกันบอกเลยว่าตาเหลือกขาลากกันแน่นะครับใครสนใจรีบเลยรีบทักรีบจับจองนะครับนะ สภาพสวยๆกริบๆนะ แน่นอนฝากระโปรงด้านหน้าอาจจะเปิดให้ดูไม่ได้นะพอดีวันนี้ มันขยับรถไม่ได้มามันติด นะครับอันนี้ให้ให้รับชมภายในห้องเครื่อง นะครับนี่ อันนี้สตาร์ทสตาร์ทเครื่องอยู่นะเดินนิ่งๆเรียบๆครับฟังเสียงดูได้ อ่า นะครับที่เห็นที่รับชมไปนี่ก็คือผมบอกให้เห็นแล้วว่ารถเราสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจ ใครหาอยู่นะครับรถตู้เอาไว้ใช้งานนะครับคลิปนี้อาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่ได้ยาวนานนะอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะมากเท่าไหร่ นะครับพอดี มือถือเริ่มร้อนแล้วนะครับก็ อาจจะถ่ายทำค่อนข้างยากนิดนึงวันนี้เนื่องจากรถครับเข้ามาเติมไปค่อนข้างเยอะนะครับดู เยอะมาก นะครับเนี่ย ดูครับ ทั้งสีขาวสีบรอนซ์เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับนะใครสนใจใครหาอยู่รถตู้นะครับเอาไว้ใช้งานไว้ทำกินติดต่อกันเข้ามาครับผมยินดีนะครับรับปรึกษาทั้งหมดทุกเคสนะครับปรึกษาฟรีนะครับนะใครไม่มั่นใจนะครับใครติดขัดตรงไหนทักมาคุยกันนะครับผมขอขออย่างเดียวนะครับ มีอะไรบอกผมตรงๆนะครับนะอย่าปิดบังอย่าโกหกกันผมจะได้ปั้นเคสนะครับจะได้ ดันลูกค้าไปในถูกทิศถูกทางนะครับนะอย่าโกหกกันนะนะครับนะที่พูดแบบนี้เนื่องจากบางทีมีลูกค้านะครับเคยติดนะครับเคยเพิ่งจะ ผ่อนรถมาล่าสุดแล้วบอกไม่มีไม่เคยผ่อนโน่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ครับหรืออื่นๆนะนะครับก็อยากให้เข้าใจกันนิดนึงนะครับว่าถ้ายิ่งโกหกมันยิ่งปล่อยกู้ยากเพราะว่าธนาคารเราโกหกเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะเขายื่นเรายื่นบัตรประชาชนไปเนี่ยปุ๊บ มันเด้งมันฟ้องมาขึ้นมาทุกอย่างหมดอยู่แล้วนะครับใครเคยออกรถและนะครับใครเคยทำงานเกี่ยวกับอ่าแบบนี้ก็จะทราบกันดีว่ามันโกหกกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะนอกจากบางเคสบางอย่างบางกรณีบางอาชีพแบบนี้ครับอันนี้เพราะผมก็เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนะก็ติดต่อกันเข้ามานะครับเนาะอ่ารถตู้นะครับถ้าเราไม่มีดาวเลยจริงๆนะครับนะก็ ถือว่าเป็นความรู้แล้วกันบอกกันนิดนึงนะครับขอนะครับ เบสิกเลยเรื่องปกติเลยรายได้ควรจะสองเท่าของค่างวดนะครับอย่างเช่นรถนะครับคันนี้ผ่อนประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่ ใช่ไหมอาตีกลมๆ หมื่นห้าพัน นะครับรายรับเราก็ต้องประมาณ สามหมื่น นะครับนะ สามหมื่น นะครับก็ถ้าใครผ่านเงื่อนไขตรงนี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามานะครับถ้าแต่ว่าถ้ามีดาวก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ดาวเยอะนะครับมียิ่งดาวยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับเพื่ออ่าเพื่อเพิ่มนะครับ น้ำหนักนะครับในการจัดให้ผ่านเนี่ย นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างง่ายกว่านะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่ารถตู้ นะครับก็จะออกค่อนข้างยากกว่ารถประเภทอื่นๆเลยนะครับนะนะครับใคร เคยออกมาแล้วหรือว่าเคยเคยเคยรู้ก็จะทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเต็นท์นะไม่ได้ผิดที่เต็นท์นะครับที่ว่ารถตู้เขามีเงื่อนไขเยอะอันนี้คือเป็นเงื่อนไขของธนาคารของไฟแนนซ์เขา นะครับเกือบทุกแบงค์เลยนะครับนะที่ผมได้จัดนะครับที่ผมได้คุยได้สอบถามได้มีการอบรมต่างๆนะครับก็จะเป็นกันแบบเดียวกันนะครับกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับเรื่องของรถตู้แต่ไม่ต้องห่วง นะครับปรึกษาผมก่อนได้นะครับอ่าดีกว่าเราไปไม่รู้เนาะ ไปยืดเลยแบบนี้ไม่เอานะครับนะเดี๋ยวไปติดแท็กมาวุ่นวายต้องปรับดงปรับดาวกันอีกยุ่งเหยิงนะครับนะยังไงก็ปรึกษากันก่อนครับเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้าหรือว่าที่ผมขึ้นไว้ด้านมุมซ้ายมือซ้ายมุมมือข้างล่างเนาะ นะครับก็ถือว่ามาวันนี้มาอัปเดตรถให้ชมกันหนึ่งคันแล้วก็มามีเหมือนมาการพูดคุยกันขำขันแล้วกันเนาะมีความรู้มีสาระแอบแฝงกันเข้าไปสนุกเฮฮาเช่นเดิมกับผมนะครับคุณวุฒิเพชรยนต์นะครับนะ ก็จะคัดรถสวยๆนะครับหากใครสนใจคันไหน นะครับก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจัดการนะครับอัปเดตให้ดูกันทุกวันกันอย่างจุใจว่าไหนหายไปไม่ต้องห่วงครับกำลังยุ่งเหยิงกับเรื่องไฟแนนซ์อยู่นะครับจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะครับไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับเหมือนเป็นพี่น้องด้วยกันเลยนะครับนะขออย่าปิดบังมีอะไรคุยกับผมตรงๆผมจะได้ดันถูกแค่นั้นเองนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ